มาต่อกันในช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ กันดีกว่าครับ กับรถที่อ้างตัวว่าเป็นรถโคตรประหยัดนะครับ
ค่ะ
ผมได้ไปหาข้อมูลมาแล้วเรียบร้อยกับรถ
อืม Volkswagen เอ็กซ์ แอล วัน ค่ะ
ช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ Volkswagen ออกมาสร้างความตื่นตะลึงให้กับค่ายรถอื่นๆ ด้วยการประกาศเสียงดังฟังชัดว่า Volkswagen เอ็กซ์ แอล หนึ่ง concept car ที่โชว์ตัวในงานกาตาร์มอเตอร์โชว์จะไม่ได้เป็นเพียงแค่ concept car อีกต่อไป เพราะมีแผนจะนำขึ้นสู่สายการผลิตจริงเพื่อออกจำหน่ายในแบบจำนวนจำกัดในปี สองพันสิบสาม ลำพังรูปร่างหน้าตาของ Volkswagen เอ็กซ์ แอล หนึ่ง อย่างเดียว คงไม่ก่อกำเนิดความสั่นสะเทือนกับเพื่อนร่วมอาชีพมากมายอะไรนัก แต่เมื่อ Volkswagen ประกาศว่ารถยนต์ของเขาจะประหยัดน้ำมันแบบสุดๆ กับตัวเลข ศูนย์จุดเก้า ลิตรต่อระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ส่วนค่าไอเสียก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็ต่ำเพียง ยี่สิบสี่ กรัมต่อกิโลเมตร Volkswagen เอ็กซ์ แอล หนึ่ง Concept Car เป็นรถยนต์ขนาด หนึ่ง ลิตรรุ่นที่ สาม ของค่าย สำหรับรุ่นที่จะผลิตจริงเห็นว่ายังคงใช้ชื่อ เอ็กซ์ แอล หนึ่ง อยู่ และจากที่เห็นในภาพก็บอกได้เลยว่าเจ้า Volkswagen เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นั้นมีความแตกต่างจากคอนเซปต์เพียงเล็กน้อย เช่นกระจกมองข้างซึ่ง concept car ไม่มี ในขณะเดียวกัน เครื่องยนต์ที่ Volkswagen เอ็กซ์ แอล หนึ่ง ยังคงใช้ ยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับคอนเซปต์ คือเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล สอง สูบ แปดร้อย ซีซี สี่สิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิด สิบสองจุดสาม กิโลกรัมเมตร ผ่านเกียร์ ดี เอส จี เจ็ด สปีด ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้ามีกำลัง ยี่สิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สิบจุดสอง กิโลกรัมเมตร โดยเราสามารถเลือกการทำงานของเครื่องยนต์ได้ว่าจะให้ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หรือจะให้มอเตอร์ไฟฟ้าทำหน้าที่เพียงลำพังก็ได้ มาที่จุดเด่นอีกอย่างของ Volkswagen เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นั่นคือน้ำหนักตัวเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัม เป็นโลหะหนักอย่างเหล็กที่ใช้ในรถยนต์ทั่วไป มิติตัวรถยาว สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งมีขนาดตัวพอๆกับ Volkswagen Polo การออกแบบโดยรวมนั้น Volkswagen เอ็กซ์ แอล หนึ่ง มีความเป็นสปอร์ตอยู่ไม่น้อย ถึงแม้จะเป็นรถยนต์ขนาดเล็กก็ตาม กลับเข้าสู่ช่วง เอ็กซเรย์ นะครับ ที่อาทิตย์ที่แล้วได้บอกไปแล้วว่าเป็นเรื่องของการทดสอบหาปริมาณของสารอินทรีย์ระเหย
ค่ะ ใช่แล้ว
ซึ่งเป็นตัวการสำคัญในการก่อสารพิษในห้องโดยสารรถยนต์ครับ
ค่ะ ก็มีมาตรฐานหรือว่ามาตรการในการทดสอบเนี่ยถึง สอง มาตรฐานด้วยกันนะคะ เป็นของญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทดสอบของเขานะคะ ว่าแตกต่างหรือว่าเหมือนกันยังไงค่ะ
ช่วงเอ็กซเรย์สนับสนุนโดย
ตอบสนองเหมือนใจคิด เชฟโรเลต ครูซ
เรามาเริ่มที่มาตรฐานการทดสอบของญี่ปุ่นนะครับ หรือมาตรฐาน เจ เอ เอส โอ เอ็ม เก้าศูนย์สอง กันก่อน สำหรับขั้นตอนการทดสอบของเขาก็มีดังนี้ครับ โรงงานผู้ผลิตต้องส่งตัวอย่างมาที่ห้องปฏิบัติการภายใน เจ็ด วันหลังจากการผลิต ซึ่งในระหว่างการส่งต้องมีการรักษาสภาพตัวอย่างเป็นอย่างดี โดยตัดตัวอย่างให้มีขนาดตามที่กำหนด จากนั้นห่อชิ้นตัวอย่างด้วยอลูมิเนียมฟอยล์ ห่อทับด้วยพลาสติกห่ออาหาร ใส่ถุงซิปกันน้ำ ใส่กล่องโฟมแช่น้ำแข็งเพื่อรักษาอุณหภูมิไม่ให้เกิน ยี่สิบห้า องศา เนื่องจากสารประกอบบางชนิดสามารถระเหยได้ที่อุณหภูมิห้อง และนำส่งออกห้องปฏิบัติการเพื่อทดสอบ ห้องปฏิบัติการจะดำเนินการทดสอบโดยนำใส่ถุงเก็บตัวอย่าง ซึ่งได้ทำความสะอาดและเก็บ background ของถุงนั้นเรียบร้อยแล้ว บรรจุก๊าซไนโตรเจนเข้าไปในถุง ในปริมาณมาตรฐานที่กำหนด ให้ความร้อนแก่ถุงภายในตู้อบตามเวลาที่กำหนด เก็บสารอินทรีย์ระเหยที่ระเหยออกมาจากตัวถังอย่างที่ทดสอบ เข้าไปใน Tenax Tube นำสารอินทรีย์ที่เก็บใน Tenax Tube ไปวิเคราะห์ด้วยเทคนิค ที ดี จี ซี เอ็ม เอส เทียบกับกราฟมาตรฐาน จัดทำรายงานผลการทดสอบให้ลูกค้ารับทราบ ส่วนมาตรฐานการทดสอบของเยอรมันหรือมาตรฐาน วี ดี เอ สองเจ็ดหก มีวิธีการทดสอบที่ไม่ต่างจากมาตรฐานญี่ปุ่น ยกเว้นกรณีชิ้นตัวอย่างขนาดใหญ่ดังนี้ โรงงานผู้ผลิตต้องส่งตัวอย่างมาที่ห้องปฏิบัติการภายใน เจ็ด วันหลังการผลิต ซึ่งในระหว่างการส่งต้องมีการรักษาสภาพตัวอย่างเป็นอย่างดี โดยการห่อชิ้นตัวอย่างด้วยอลูมิเนียมฟอยล์ ห่อทับด้วยพลาสติกห่ออาหาร ใส่ถุงซิปกันน้ำ นำใส่กล่องโฟม แช่น้ำแข็งเพื่อรักษาอุณหภูมิไม่ให้เกิน ยี่สิบห้า องศาเช่นเดียวกัน เนื่องจากสารประกอบบางชนิดสามารถระเหยได้ที่อุณหภูมิห้อง และนำส่งห้องปฏิบัติการเพื่อทำการทดสอบ แต่ถ้าหากว่าเป็นตัวอย่างขนาดใหญ่ เช่นคอนโซลรถยนต์ หรือเบาะหนัง ให้เก็บในที่ร่ม หลีกเลี่ยงแสงแดดขณะนำส่ง โดยไม่ต้องห่อ ห้องปฏิบัติการจะทดสอบโดยนำใส่ตู้ควบคุมอุณหภูมิขนาด หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร ซึ่งได้ทำความสะอาดและเก็บ background ของตู้เรียบร้อยแล้ว บรรจุก๊าซไนโตรเจนเข้าไปในตู้ในปริมาณที่กำหนด ตั้งอุณหภูมิให้ความร้อนแก่ตู้ตามที่กำหนด เก็บสารอินทรีย์ระเหยที่ระเหยออกมาจากตัวอย่างที่ทดสอบเข้าไปใน Tenax Tube และ ดี เอ็น พี เอช Cartridge นำสารที่เก็บไว้ใน Tenax Tube กับ ดี เอ็น พี เอช Cartridge ไปวิเคราะห์ด้วยเทคนิค ที ดี จี ซี เอ็ม เอส และ เอช พี แอล ซี เทียบกับกราฟมาตรฐานและจัดทำรายงานผลการทดสอบให้ลูกค้ารับทราบ อย่างไรก็ตาม ความจริงก็คือไม่ว่าจะผ่านการทดสอบด้วยมาตรฐานใด ก็ไม่สามารถกำจัดกลิ่นไหม้ที่เป็นมลพิษในห้องโดยสารได้ ผู้ใช้ต้องช่วยตัวเองด้วยการพยายามระบายอากาศในรถบ่อยๆ ส่วนผู้ที่แพ้มากๆก็คงต้องตัดใจเลือกใช้แต่รถมือสองเท่านั้นครับ